Southern ก็มี แล้วก็วันศุกร์ก็มี แต่ฮังเกอร์ก็น่าจะมีนะ
อืม อืม
สำหรับคนที่แบบยังติดใจแบบกาแฟที่มี tasty คือแบบความกรุ่นในคอเนาะ
อืม
แต่ถ้าเป็นกาแฟที่แบบหวานมันเข้มก็น่าจะมีทุกร้าน
อืม เนี่ยคอกาแฟ อันนี้ อันนี้คือ ไม่คอเท่าไหร่
คือ
กินได้ทุกอย่าง แต่เดี๋ยวนี้เราจะไปต่อ ที่
วี ทีแหนมเนืองแล้วก็เลี้ยวเข้าไปเลยนะ
วีทีแหนมเนืองนะคะวันนี้มาก็ใช้เวลาไม่นาน
เลี้ยวตรงนี้ไปเลย
เนาะ
นี่
ครึ่งวันก็สามารถไปได้หลายที่อยู่
เดี๋ยวไปดูกันว่าระหว่างแหนมเนืองเจ้าถิ่นกับแหนมเนืองเอ่อถิ่นอื่นประชันกันจะเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม ถึงแล้ว วี ที นะคะ มาสุดท้ายก็คือ กินเหมือนเดิม VT แหนมเนือง
อาคารดูทันสมัยมากเลย modern
อันนี้ของที่ระลึก อันนี้คือมะพร้าว
อันนี้น่าจะเป็นมะพร้าวนี่ก็เป็นกระโปรงทรงผ้าถุงแต่ผ้าถุงด้วยใช่ไหมเนี่ยกระโปรงยาว cutting เล่น
สวยสวยสวยโอ้ไหนไหนลองเอาไปเทียบกับตัวเอง
ลาย
โอ้สวย โอ้โหแจ๋วมากเลย
อ๋อแบรนด์อะไรอะคะอ๋อมีชื่อแบรนด์ด้วยนะคะแบรนด์ทำไทยผ้าไทยอืมน่าจะเป็นฝ้ายเข็นมือด้วยใช่ไหม
อันนี้คือชื่อร้านนะคะ ชื่อร้าน สองค่ะ ตอนนี้คุณเอื้องกำลังจะสั่งนะคะ ไม่รู้ว่าจะเธอจะกินอะไรแบบไหนนะคะ วันนี้ก็ซัดกาแฟมาประมาณสามสี่แก้ว
อันนี้ กาแฟวันนี้คงไม่ไหวแล้ว อันนี้เป็นกาแฟเวียดนาม
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้กาแฟไปหลายแก้วแล้วคงไม่ไหว
คงไม่ไหวนะคะ เดี๋ยวมาต่อที่ อ่า
อาหารดีกว่า
อาหารเวียดนาม ลองดูว่า อ่า คุณเอื้องนี้จะสั่งอะไรนะคะ เพราะว่าเธอกินมาเต็มพิกัดเหมือนกัน <laughs> มาล้างมือนะคะ มาแล้วแหนมเนืองมาแล้วที่สั่งไว้
กินไม่หมดก็ห่อกลับบ้านได้ใช่ไหม
จ้า ห่อได้ค่ะ
ว้าว ชื่นใจจัง สั่งตอนหิว
เออชุดใหญ่ โอ้โห คือผักนี่คือแบบสองคนสองถาด <laughs> สองเขาเรียกอะไรสองสองถาดเลย นะคะแหนมเนือง ขอใหม่นะคะ
ขอเปลี่ยนช้อนหน่อยนะคะ เบะ
ปากหม้อยวน
อะไร
เออ
ค่ะ
เขาเรียกอะไรนะคะภาษา
ปากมอยวนปาก ภาษา
บัน
บั่นฮ้อยค่ะ
เวียดนาม
บันบัน
บั๊นก๊วนค่ะ
บันกวนบันกวนนะคะ
บั่นกวน
บันกวน
อันนี้คือเธอสั่งตอนหิวเรามาสองคนนะคะ แต่ว่า อันนี้บั่นก๊วนน้ำจิ้มมันเดียวกันไหม
อันนี้จะหวานกว่าใช่ไหมคะ
คนละอัน
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้จะหวานกว่า
เราไปล้างมือก่อนนะ
โอเค เราจะกินรอเธอนะเพื่อน <laughs>
เดี๋ยวรับโทรศัพท์หลานสาวก่อน
อืมเป็นยังไงคะหน้าตา หน้าตาเป็นยังไง
หรือปากหม้อ อาหารเวียดนามนี่จะมีเอกลักษณ์อยู่อย่าง
อันนี้เดี๋ยวเรามากินแหนมเนือง VT แหนมเนืองของสาขามุกดาหารนะคะ สั่งตอนหิวสั่งมาเยอะ อืม